ยังบ่ถึง ต้องอันนี้อยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พรานน้ำครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พรานดาว
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ พรานบูมครับ พูน พูนอีกสองนายพรานครับ พรานกอบกับพรานไซน้อยครับ กับลูกปั่นเรา
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย มาแล้วมื้อนี้ โดนๆ เราค่อยได้มาเทื่อนึงครับ ชีวิตไอ้บุญจันทร์ <laughs> หาอยู่หากินคือเก่าแล้วพี่น้อง นี่
ไปลูกไป เดินหน้าไป
เดี๋ยวกำลังตระเวนไปเรื่อยๆ ครับ ออกล่าคือเก่าครับมื้อนี้ หัวหน้าใหญ่ก็บ่มาครับ โอ้ คือมาพี้บัดนี่ คือมาพี้หมาไหม
หนูขวมมาบ่
คือขวมไวแท้
มันไล่อยู่ทางนี้แล้ว
เอ้า คือมาไวแท้หนูอะ เอ้า คือกินแฮงเลย อยู่ไสวะ อยู่ในพุ่มอะล่ะ ในพุ่มล่ะ หมามันไก่เลย นี่ฮอยกินหอยอยู่นี่ หมูอยู่พุ่มนี่ละ เบิ่งเลย เบิ่งเลย พุ่น เบิ่งน้ำน้ำนำ เบิ่งในน้ำนำ อยู่ในพุ่มต้นหนานั่นละ เบิ่งดีๆ เบิ่งแยงน้ำบุญน้ำเด้อพุ่น
ผู้ใดก็บ่ขึ้นทางหลังไปเบิ่งน้ำ เปิดครบอีก บุญนี่
ก๊อฟไปผู้ใดผู้หนึ่ง
หมาแล่นไกลสิเด่น อยู่ในพุ่มเนี่ย ที่ใส่น้อบัด กำลังหาพี่น้อง หายังบ่เห็นอยู่ ถืกกินแฮงอยู่ เอา ไปเบิ่งแม่ทางพุ้นเด้ ไปเบิ่งกับอ้วนนะพุ้นน่ะ อ้วนไปผู้เดียวเด้ทางพุ้น ไปยังมาอยู่ร้อนนี่ มันคือไปแฮงเลย ตาล ฮะ เป็นไรมาไกลแล้ววะ คือว่าเห็น โอ้ ดุกดิกคือกันได้บัด
พี่ตาลเนี่ย
พูด พูด เร็วหลายมา อ๋อ มันฮ้องมาอีนี่เด้ มา เฮ้ย นี่พุ่มไม้นะ
อย่าหนูไก่หรอกเสีย หนูนี่นะนี่ หนูในป่านะนี่
ไหนว่ามึงวนอยู่ นี่ซื้อได้บ่ เท่านั้นละ
เห็นตัวหนูแล้วบ่ คือว่าหนูอยู่ในป่า
เอา นี่ตาลมันหาวนะ บ่พลาดนะ ของแท้ นี่มันถืกกินแห้งนี่ หนูลงน้ำคิดว่าเนาะ โอ้ย ไปอีกแล้ว มันขวมไปพุ้นแล้ว มันจังได๋
เดี๋ยวนะ มาคุกอยู่พุ่มเห็นบ่เนี่ย
เออ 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 อยู่พุ่มพุ้นนะ พุ่มทางหลังเจ้าทางหน้า คือไปฮอดพุ้นแล้วซั่นนี่ ไปอยู่ โอ้ คือไกลแท้บาดนี่ ก็ยังว่าเนี่ย ข้างหน้า <laughs> ตัวใดอีก คนละตัว เจ้าไปดักเครื่องมือรถเลย เออ เออ เจ้าไปดักปุ๊บพังพุ่นรถ เฮ้ย นี่ ลงน้ำแล้ว ลงน้ำแล้ว หนูลงน้ำ ตัวงาม หนูลงน้ำแล้ว ลงน้ำ ลงน้ำ หนูลงน้ำ ตัวกำลังงาม กำลังงาม กำลังงาม
หนูลงน้ำบ่
เออ
ลงไหน
ลงนี่ ลงนี่ ซื้อนั่นนี่ เฮ้ย ไปพุ่นบ่บ่ บ้านน้ำน้ำแล้วพี่น้อง บวชอะ
บ่ทันได้ตาย
อุ้ย โอ้ ตัวใหญ่หลาย
นี่ นี่ นี่
พอแล้ว พอแล้ว
เรียบร้อยลูก พอแล้ว
ปาด มันก็นำมาไกลแต่ว่า
เดี๋ยวอะไรฮะ โอ้ย ยัง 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 ยัง
เฮ้ย ดูนะ ผ่านครับ แต้มแรกครับผม นี่ ข่อยบ่ทันได้ลงหมายซ้ำ มันเขาโดดเข้าป่าแล้วมันพุ่ง พุ่งลงน้ำเลย นี่มันอยู่จ่อๆ นี่เนาะ แม่ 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 บอกเขาเจ้าขี่รถมาแม่ บอกเขาเจ้าขี่รถมาพุ่น อ่ะ มันๆ แล้วครับ แต้มแรกครับ อย่าอาบน้ำมือเขาแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ ครับผม มื้อนี้ก็บรรยากาศดีครับ ก็เป็นแลงวันเสาร์พอดีพี่น้อง มื้ออื่นก็พักผ่อนครับ เลยพักชวนกันมาละ เอา มื้อนี้ก็ว่ากันยาวๆ เดิกกะซ่างมันพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ คือเก่าเหมือนเดิม เออ เสี่ยอามแล้วว่าถ้าบ่มาก็นอนบ่หลับ เข้าใจเด้อ
บ่ได้ออกมานอนหลับ
เออ เพิ่งได้ตัวเดียวครับ ยังไม่เจออีกเลย มา มา มา
ไป ไป
มาพี่ มาพี่ มาไป ยังกบบ่ เอา โอ้ย สำบ่แม่น เขาบ่เห็นไฟ เขาบ่ได้เปิด จังว่า หมา หมาน้อย หมาน้อย เออ กัดของแท้เขาเจ้าเด้อลูก ของแท้เขาเจ้าเด้อลูก อย่า
ไป ไป
ไปเฮ็ดกูซี่มาว่าเขาเจ้าเด้อนะ แม่นบ่ ไปแล้วพี่น้อง ทีมงาน ต้องเอามาปั้นแต่น้อยๆ ครับเนี่ย <laughs> นายพราน ต้องเอามาปั้นไว้ นายพราน ย่านเนี่ย ย่านหมา ลูกป้อน ไป ไปเรื่อยๆ ครับผม ได้ตัวเดียวก็ยังบ่พออีกอยู่ สงสัยสิจิบหายอีหลีแล้วเบิ่งช่วงนี้ มา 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 บ่ ปวด มาทางนี้ก็ต้องห่าวจ้ะ มันแม่นย่อยแล้ว <laughs> ย่อยแล้ววะ
ใช่ ใช่ ใช่
ซ้าย แม่นบ่
กินแค่เลย
ซื้อได้น้อเนาะ
เช็ค เช็ค เช็ค
เช็คล้อนี่คือสิบ่คือเรามันแปลน ผู้ลามันจะไปทางหน้า
ไป นี่วะ เดินหน้า เดินหน้า
อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับผม ได้ตัวเดียวละ เออ มันตัวเดียวแล้วพี่น้อง บ่ได้หลายตัวเท่านี้ อวย อวย อวยครับ
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
จวด